วันที่ 8 ถึง 16 กุมภาพันธ์ เสด็จเยือนกรุงจาการ์ตา เมืองยกยาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย วันที่ 2 ถึง 5 มีนาคม เสด็จเยือนสหภาพพม่า วันที่ 14 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม เสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา พร้อมกับปรากฏชุดแฟชั่นที่โดดเด่นสหรัฐอเมริกา เช่น ลอสแอนเจลิส วอชิงตันดีซี นิวยอร์กซิตี้ บอสตัน และเมืองอื่นๆ วันที่ 19 ถึง 23 กรกฎาคม เสด็จเยือนสหราชอาณาจักร โดยผู้เชิญคือสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร วันที่ 25 กรกฎาคม ถึงวันที่ 2 สิงหาคม เสด็จเยือนประเทศเยอรมนีตะวันตก วันที่ 22 ถึงวันที่ 25 สิงหาคม เสด็จเยือนกรุงลิสบอน สาธารณรัฐโปรตุเกส วันที่ 29 ถึง 30 สิงหาคม เสด็จเยือนสมาพันธรัฐสวิส วันที่ 6-9 กันยายน เสด็จเยือนราชอาณาจักรเดนมาร์ก วันที่ 19-21 กันยายน เสด็จเยือนราชอาณาจักรนอร์เวย์ วันที่ 23-25 กันยายน เสด็จเยือนราชอาณาจักรสวีเดน วันที่ 20 กันยายนถึง 1 ตุลาคม เสด็จเยือนสาธารณรัฐอิตาลี วันที่ 1 ตุลาคม เสด็จเยือนนครรัฐวาติกัน วันที่ 4-7 ตุลาคม เสด็จเยือนราชอาณาจักรเบลเยียม วันที่ 11-14 ตุลาคม เสด็จเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศส วันที่ 17-19 ตุลาคม เสด็จเยือนราชรัฐลักเซมเบิร์ก 24-27 ตุลาคม เสด็จเยือนราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ 3-8 พฤศจิกายน เสด็จเยือนรัฐสเปน ซึ่งการเลือกเครื่องแต่งกายที่ทรงใส่ในการเสด็จเยือนในประเทศต่างๆ ครั้งนี้ คือการโปรโมทผ้าไหมไทย และสร้างภาพลักษณ์ความเป็นไทยในตะวันตก ทั่วโลกได้รู้จักกับแฟชั่นไทย ว่าสง่างามแค่ไหนก็อยู่ในช่วงนี้ ปี 1969 ณ ภาคเหนือมีโครงการหลวง เป็นหนึ่งในโครงการที่พระราชดำริมีส่วนร่วมกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งแก้ปัญหาการปลูกฝิ่น เปลี่ยนมาปลูกพืชทางเลือก เพิ่มรายได้ให้กับชาวเขาในภาคเหนือ ซึ่งโครงการนี้ก็สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ปี 1973 ณ ภาคใต้ พระองค์ริเริ่มงานฟื้นฟูหัตถกรรมนราธิวาส เริ่มการรวมกลุ่มถ่ายทอดอาชีพ ลายผ้า งานหัตถกรรมท้องถิ่น สร้างอาชีพเสริมในครัวเรือนมุสลิมชายแดนใต้ ปี 1976 ภาคกลาง ทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษ โดยเน้นงานหัตถกรรมไทย งานฝีมือเพื่อช่วยกระจายรายได้และส่งเสริมสินค้าท้องถิ่น ปี 1977 ณ ภาคอีสาน โมเดลบ้านนาว่านครพนม ฟื้นภูมิปัญญาการทอผ้าไหม ลายพื้นถิ่นต่างๆ จะเห็นได้ว่าผ้าไหมอีสานนั้น แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นถิ่นก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งก็ได้พัฒนาเศรษฐกิจระดับชุมชน
เดี๋ยวนี้ยังเฮ็ดไหวบ่
เฮ็ดอยู่
นะจ๊ะ
ค่ะ
และบ้านดอนสมบูรณ์เนี่ย ตำบลทุ่งจังหันเนี่ย ยังมีคนที่ สาวไหมและเลี้ยงดักแด้ ยังมีหลายบ่
มีหลาย
ปี 2025 สำนักพระราชวังประกาศว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคตจากอาการประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิต เมื่อเวลา 20:20 น.ของวันที่ 24 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ กรุงเทพมหานคร สิริพระชนมายุ 93 พรรษา